ค่ะไม่ดีนะคะเนาะนะคะ นะคะเพราะว่า คือแบบพี่สาครก็คือแบบอ่าก็เหมือนอย่างหนูแดงนะคะเนาะหน้าที่ลดเยอะคือกันช่วงประมาณเขาปสามปสี่จุดนี้เราต้องให้กำลังใจกันนะคะเนาะเพราะว่าอ่าคนเดียวก็คงไปไม่ได้นะคะเนาะต้องต้องมีแบบเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะคะเนาะนะคะมาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะพ่อน้อมนะคะเนาะก็ขอให้พ่อน้อมเดินทางปลอดภัยด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะขอให้พ่อน้อมเดินทางปลอดภัยนะคะเนาะนะคะแล้วก็ทานข้าวกันนะคะเนาะพี่มายุรีนะคะเนาะนะคะแล้วก็ป้าวันนี้พี่ปานีนะคะเนาะได้เลยทานเขานะเนาะนะคะพี่ปานีนะนะคะแต่ว่าไม่รู้กัดยังนะคะเนาะแต่ว่าพี่เขาบอกว่าจะขอตัวขึ้นเวทีนะคะเนาะนะคะนะคะฝนตกไหมคะเนาะนะคะเนาะนะคะ แบบกินลูกดิบๆนะคะเนาะ อ่อนๆหวานๆดีค่ะเนาะหนูเด้งว่านะคะเนาะนะคะ ก็อร่อยนะคะเนาะกินกับน้ำพริกแม่ทองจันทร์แม่ชวีวันก็ได้ต้มปลานะคะเนาะนะคะต้มปลานะคะสดน้ำร้อนแซ่บๆชุ่มคอนะคะเนาะนะคะ ส่วนแม่บุญน่ะได้หลายท่านเขานะคะเนาะนะคะเนาะแล้วก็เพื่อนๆนะคะเนาะที่ยังอยู่เพราะว่าหนูบางทีหนูแดงก็ไม่เห็นโปรไฟล์นะคะรออีกสักอาทิตย์นะคะเนาะนะคะก่อนจะได้ขึ้นเต็มที่ได้สักเดือนนึงก็ยังดีนะคะเนาะนะคะ พี่สารอเหมือนกันนะคะรอการตรวจสอบก็ไม่รู้ว่าประสบความสำเร็จยังนะคะเนาะพี่พรนะคะเนาะเพราะว่าหนูแดงเข้าไปบ้านพี่ช่วงนั้นพี่บอกว่าพี่รอมากๆเลยนะคะเนาะแต่ละวันแต่ละวันที่หนูแดงขึ้นเวทีนะคะเนาะนะคะอบอุ่นแล้วก็อ่า อ่าบางที่แบบเพื่อนใหม่ๆก็เพื่อนๆก็แนะนำนะคะเนาะพี่หน่อยบอกว่าถ้าเกิดหนูแดงนะคะเนาะเลยกำหนดที่เขาให้เราไว้นะคะเนาะนะคะเลยกำหนดแล้วเราหน้าที่หนูแดงลดน้ำการกันดีค่ะเพื่อนๆพี่ทุกคนนะคะเนาะนะคะ ก็คือเหมือนเดิมนะคะเนาะนะคะคือฟ้า คือฝนเหมือนเดิมนะคะเนาะนะคะแต่ก็ไม่ตกนะคะหนูแดงก็เนี่ยค่ะเนาะ ก็แบบ ก็ขอบคุณมากๆนะคะเนาะนะคะขอบคุณจริงๆจากใจจริงๆนะคะเนาะที่อ่าอันก็คือแบบต้องการนะคะเนาะหลักการแบบ จะประสบความสำเร็จกันนะคะเนาะนะคะต้องการประสบความสำเร็จกันแต่ละบ้านแต่ละหลังพี่มามาบอกยินดีที่ได้รู้จักพี่สาครนะคะเนาะนะคะพี่สาครนี่ก็ประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะเนาะประสบความสำเร็จเช่นกันนี่นะคะเนาะน่าจะมดมดหนาเขาเรียกหรือเปล่านะคะเนาะเฮ็ดเปาะนะคะเนาะมีแต่เฮ็ดอย่างอื่นนะคะเนาะ นะคะ แม่ทองจันทร์เล็ดเลยหนูแดงก็ต้องมาขึ้นเวทีทุกวันนะคะเนาะนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อรำคาญเด้อค่ะเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อรำคาญหนูแดงนะคะเนาะนะคะบางปัญญาทำงานขายของนะคะเนาะนะคะก็เลยยังไม่มีเวลาว่างได้มาทักทายกับเพื่อนๆนะคะเนาะนะคะ แม่คำพิวบอกว่าเอานะคะ นะคะหนูแดงก็ฝนตกไหมจ้านะคะเนาะนะคะฝนตกไหมคะเนาะป้าวันนี้นะคะเนาะ คือกันกับหนูแดงนะคะเนาะอาขานะที่รถหายไปเยอะมากนะคะเนาะแต่ว่าก็คือแบบพี่เขาก็ไม่หยุดนะคะเนาะไม่หยุดก็ยังตามหาจนนะคะพี่กาเขามานะคะเนาะตามหาก็เลยว่าอ๋อพี่เขาเข้ามาแล้วจ้านะคะเนาะก็พี่ต่อยพี่กมลวันเข้ามาแล้วแต่ว่าพี่แบบทำกับเขา นะคะเนาะแต่ว่าวันที่คนใหม่ก็ยังไม่ถึงไหนนาทีนะคะเนาะน้ำแบบลดองค์อยู่ตลอดเวลานะคะเนาะนะคะแต่ก็อย่างที่พี่สาครอยากให้ลุงสาวประสบความสำเร็จนะคะเนาะนะคะแม่ทองจันทร์นะคะเนาะ ค่ะเลี้ยงก็ขอบคุณนะคะเนาะนะคะ คุณแม่ทองจันทร์แม่ทองจันทร์เนาะนะคะกินแบบดิบๆนะคะเนาะ ก็หวานๆดีนะคะเนาะนะคะ ก่อนหนูแดงก็กินไม่เป็นนะคะเนาะนะคะพอมาหลังเนี่ยค่ะกินประสบความสำเร็จแล้วเช่นกันนะคะเนาะนะคะ พี่มายุรีบอกว่ามาเพิ่มพลังบวกให้จ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อคุณพี่มายุรีนะคะเนาะไปเรื่อยๆนะคะคือแบบจะไม่ท้อจะไม่ถอยนะคะเนาะท้อได้ก็มีบ้างนะคะเนาะท้อแต่ก็คือไม่ถอยนะคะเนาะนะคะไม่ถอยก็จะเดินไปก้าวไป เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วค่ะเหลืออีกประมาณ อีกประมาณ ทันหันนะคะเมื่อวานนี้นะคะเนาะนะคะ นะคะแต่ก็ยังดีที่ว่าเรายังได้บันทึกไว้นะคะเนาะนะคะพี่สาครมาส่งกำลังทำงานอยู่จุดนี้นะคะเนาะนะคะถึงจะประสบความสำเร็จแล้วหรือยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็คือต้องการกำลังใจจากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะเนาะนะคะเด็กก็อยากให้ไปนะคะเนาะบางทีเราไปฟังเราก็มีได้ความรู้จากพี่เขาบ้างก็มีนะคะเนาะนะคะถ้าเกิดไปทันนะคะเนาะถ้าไปไม่ทันนี่ก็คือไม่ได้เจอกันสำเร็จยังนะคะเนาะพี่ปานีนะคะเนาะ ถ้าประสบความสำเร็จแล้วหนูแดงก็ยินดีได้ด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะยินดีด้วยนะคะเนาะนะคะ ยังไม่สวัสดีค่ะคุณบุญมีจ้านะคะเนาะก็สวัสดีทักทาย แม่บุญมีนะคะเนาะนะคะพี่ปานีบอกว่าพี่ปานีทำไมยายถึงพักเนาะนะคะเนาะทำไมยายถึงพักนะคะเนาะนะคะของหนูแดงนี่ก็ยังไม่สำเร็จเลยจ้ายายก็ยังตามหานะนี่ก็คงน่าจะทำกับเขาวกันอยู่หรือเปล่านะคะเนาะนะคะทำกับเขาวกันอยู่หรือเปล่านะคะเนาะ นะคะ นะคะก็นะคะเนาะถ้าเกิดท่านกิจนะคะเนาะนะคะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะเนาะนะคะที่เดินทางมานะคะเนาะก็แวะมาดื่มน้ำทักทายพูดคุยกันก่อนได้เด้อค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะนะคะเนาะพี่สาครนะคะเนาะนะคะพี่สาครแม่บุญมีพี่สมพรนะคะเนาะนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะนะคะเนาะคุณบุญมีนะคะเนาะนะคะก็สวัสดีทักทายแม่บุญมีนะคะเนาะนะคะก็ทักทายกันนะเนาะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเนาะเนาะนะคะ พี่ทองใจว่าทำไก่ ทำไก่ใต้น้ำจ้าเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะนะคะเนาะแม่แม่ทองจันทร์ก็ ชวนเพื่อนพี่มาม่านะคะเนาะสวัสดีพี่มาม่าเลยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะ พี่สาครก็บอกสวัสดีคุณ อ่าสวัสดีคุณสาครอยู่ที่แถวไหนนะคะเนาะแกบอกว่าฝนตกนะคะเนาะนะคะฝนตกนะคะเนาะนะคะน้องใจน่าจะเป็นบางที่นะคะเนาะนะคะ โคราชนี่ค่ะเนาะนะคะ ค่ะบางที่แบบไม่ตกโคราชบางบางที่ได้ยินจากที่อื่นมาไกลๆนะคะเนาะแบบตกก็จะร้องเพลงดังเลยนะคะเนาะนะคะฟ้ามีฟ้าลงค่ะเด้อคุณยายวันทองนะคะเนาะนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะเนาะที่เห็นบ้านหนูแดงเปิดบ้านก็แวะเข้ามา ส่งกำลังใจนะคะเนาะสวัสดีครับคุณปานีนะคะเนาะนะคะ ก็สวัสดีทักทายกันนะคะเนาะนะคะทักทายกันให้กำลังใจกันนะคะเนาะนะคะ มาบ้านก็กินทุกวันนะคะเนาะนะคะก็ไม่มีอะไรก็ลงทุกวันเช่นกัน <laughs> ส้มตำนะคะเนาะนะขาดไม่ได้คือส้มตำและพี่พี่ตาฝนตกไว้ค่ะเนาะแล้วก็ป้าวันนี้นะคะเนาะนะคะก็ป้าวันนี้บอกว่าเอ่อบอกฝนตกนะคะเนาะตอนนี้ป้าวันนี้ก็คือทำกับเขาวนะคะเนาะเป็นยังไงบ้างค่ะเนาะไก่จะเอ่อ เอ่อ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะแบบส่งการตรวจมาให้ยังนะคะเนาะที่มาให้หนูแดงได้รู้จักนะคะเนาะเพราะว่าหนูแดงก็อ่าคือแบบก็อยากรู้จักทุกๆท่านนะคะเนาะอยากรู้จักนะคะเนาะก็เพื่อนๆพี่ๆแบบตักน้ำให้เต็มองค์จนได้นะคะเนาะนะคะนะคะแต่ว่าช่วงกับพี่เขาก็คือแบบขยันขึ้นเวทีหลายรอบสองรอบนะเนาะนะคะสองปังปังเช่นกันเด้อค่ะเด้อพอน้อมนะคะเนาะปังปังเช่นกันนะคะเนาะนะคะพอน้อมนี่ก็คงจะประสบความสำเร็จแล้วมั้งค่ะเนาะนะลงมาไปปล่อยนะคะเนาะนะคะลงมาไปปล่อยอยู่แต่ว่าแป๊บเดียวก็หายไปเลยนะคะเนาะนะคะ อากาศนี่ก็เย็นสบายนะคะเนาะก็ไม่ร้อนมากนะคะเนาะนะคะอากาศนะคะเนาะตามหาน้ำให้เต็มองค์เช่นกันนะคะเนาะนะคะลองดูว่าไก่จะเต็มองค์ยังนะคะเนาะเมตเตือนใจนะคะเนาะนะคะเด็กก็เป็นกำลังใจให้ใจมันเดิมก็คือแบบก็หลักๆกอดๆไว้ทุกท่านนี่แหละค่ะเนาะนะคะหลักๆกอดๆกันไว้นะคะเนาะนะคะ คือให้กำลังใจนะคะเนาะนะคะแต่ส่วนเนาะให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะเนาะ ตั้งแต่ใหม่ๆนะคะเนาะพี่พี่พี่ตาคนนะคะเนาะขึ้นเวทีนะคะเนาะให้กำลังใจนะคะเนาะนะคะพี่น้อยหาเฮ็ดเก่งนะคะเนาะนะคะ เมทองจันทร์บอกว่าลาบปลากายจ้านะคะเนาะลาบปลากายนะคะเนาะนะคะ หนูแดงนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะพี่สงวนนะคะเนาะนะคะพี่สงวนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะเด้อขอให้ปังๆยิ่งกว่าเก่าด้วยค่ะก็ไปทานข้าวด้วยกันนะคะเด้อนะคะเนาะทานข้าวกับแม่บุญมีนะคะเนาะนะคะ แม่บุญมีก็อะไรค่ะกำลังทานข้าวอยู่นะคะเนาะนะคะนะคะ ค่ะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะแม่ทองจันทร์นะคะเนาะนะคะ นะคะก็เป็นกำลังเข่ากันเนาะนะคะเนาะนะคะวันนี้ก็รู้สึกก็ดีใจแล้วก็อบอุ่นด้วยนะคะเนาะนะคะบ้านหนูแดงก็รู้สึกว่าอบอุ่นวันนี้ก็ทักทายพูดคุยนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะนะคะที่แวะเข้ามาทักทายเข้ามา พูดคุยมาส่งกำลังใจให้หนูแดงนะคะเนาะท่านก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะเนาะจะประสบความสำเร็จมาถึงจุดนี้ไหมคะเนาะนะคะแม่บุญมีบอกว่าสวัสดีจ้ายายติ๋มนะคะเนาะก็สวัสดีนะคะเนาะพี่มาม่านะคะเนาะนะคะพี่มาม่าพี่สาครนะคะเนาะพี่สุปัญญานะคะเนาะพี่สงวนนะคะเนาะแม่บุญมีนะคะเนาะนะพี่ปานีบอกว่าทักทายยามเย็นค่ะคุณชาญกีดนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเด้อนะคะแล้วก็พี่ปานีก็ทักทายพี่นะคะเนาะนะคะแต่ของหนูแดงนี่ก็คือแบบ กระตูดองค์รั่วเหมือนเดิมนะคะพี่น้อยนะคะเนาะตูดองค์รั่วเหมือนเดิมนะคะเนาะแต่ว่าเพื่อนๆทำไมยายถึงพักเนาะนะคะเนาะทำไมยายถึงพักนะคะเนาะนะคะของหนูแดงนี่ก็ยังไม่สำเร็จเลยจ้ายายก็ยังตามหานะที่นานะคะเนาะก็ยังไม่มี น้ำนะคะเนาะน้ำลดนะคะเนาะนะคะบางทีบางท่านก็เว็บจะแห้งแล้วนะคะเนาะนะคะแม่ชวีวันก็บอก ก็บ้าน